เก่งแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเก่งรบ ป.หนึ่งเดียวครับหรือศิษย์นายกเกรียงไกรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.หนึ่งเดียวครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกัปตันนะ
ครับผม
เคยต่อยกับกัปตันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูมาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือชนฝีมือเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกันเนี่ย
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยก็เบอร์ดีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนครับ
ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรเดชฤทธิ์ครับ
เปมั้ง
ชนะมาครับ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกครับ
เวทต่อน็อกเลยเวท100 ก็เวทนี้เลยเนาะเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
112 ครับผม มาเกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ ผ่านแล้วครับ
ร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนกัน
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้
50-60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้คู่ที่2ช่อง 5 ขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม <laughs>